สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับ และสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นไกด์แนะนำ Tokai Teio New Costume หรือว่า Teio ตัวใหม่นั่นเองนะครับ โดย Tokai Teio ตัวใหม่นี้นะฮะวิธีการฝึกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเดิมนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของ skill นะครับผม ซึ่งก็อาจที่จะทำให้ผู้เล่นเกิดอาการงงๆนะฮะว่าทำไมถึงฝึกแล้วไม่ผ่านกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะเหมือนกันกับตัวเก่านะฮะแต่ว่าค่าโบนัสแล้วก็เซต skill เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับผม ดังนั้นแล้วการเตรียมตัวรับมือเนี่ยจึงแตกต่างกันไปด้วยนะครับ และเราจะทำการรับมือกับเทโอตัวใหม่นี้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เราจะมาดูค่าความถนัดต่างๆของ Tokai Teio ตัวใหม่กันก่อนนะครับ โดยที่เทโอตัวใหม่นั้นนะครับผมก็จะมีค่าการวิ่งสนามหญ้าเป็น A มีค่าการวิ่งระยะกลางเป็น A นะครับผม มีค่าการวิ่งระยะไกลเป็น B นะครับ ส่วนแผนการวิ่งนั้นนะฮะ Tokai Teio ตัวใหม่นี้เนี่ยจะมีแผนการวิ่งม้านำเป็นระดับ A นะครับ จากค่าความถนัดนะครับผมก็จะสามารถเห็นได้ว่า Tokai Teio ตัวใหม่นี้นะฮะมีค่าการวิ่งระยะไกลเป็น B นะครับผม แต่ตัวเทโอเองนะฮะจะต้องทำการวิ่งในสนามระยะไกลด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะถ้าหากเราใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สามารถทำให้ค่าการวิ่งระยะไกลให้ขึ้นเป็นระดับ A ได้นะครับผมก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับแผนการวิ่งนะฮะสำหรับเทโอตัวใหม่นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะบังคับให้เราทำการเล่นอยู่แผนเดียวนะฮะ ดังนั้นแล้วนะครับผมก็ควรที่จะฝึกเล่นแผนการวิ่งนี้เอาไว้นะครับผม แต่ถ้าผู้เล่นคนไหนนะครับผมสามารถดันค่าแผนการวิ่งแบบม้าหนีให้กลายเป็นระดับ A ได้นะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ผิดกฎนะฮะ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดู mission ที่ Tokai Teio ตัวใหม่นี้เนี่ยจะต้องทำการพิชิตกันนะครับ สำหรับ mission แรกนั้นนะครับผมก็จะยังคงไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ mission ที่2นะครับก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,000 เมตรนะครับ mission ที่3นะฮะจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,000 เมตรเช่นกันครับ สำหรับใน mission ที่4นะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,400 เมตรครับ สำหรับ mission ที่5นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 3,000 เมตรครับ mission ที่6นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 3,200 เมตรครับ mission ที่7นะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,500 เมตร และ mission ที่8ซึ่งเป็น mission สุดท้ายนั้นนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 2,500 เมตรนะครับ จาก mission ทั้งหมดนั้นนะฮะเราก็จะสามารถเห็นได้ว่า Tokai Teio ตัวใหม่นี้นะครับผมจะต้องทำการเจอกับสนามระยะ 2,400 เมตรใน mission ที่ 4 นะครับ แล้วก็จะไปเจอกับสนามระยะ 3,000 เมตรเลยนะฮะซึ่งถือว่าก้าวกระโดดมากเลยนะครับ ในขณะที่ม้าตัวอื่นๆนะฮะมักจะเจอระยะ 2,400 เมตร แล้วก็จะไปเจอกับระยะ 2,500 เมตรกันนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำการผ่าน mission ที่ 5 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกับสนามระยะ 3,200 เมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะก่อนที่จะเข้า mission ที่ 5 นะฮะหากเรามี stamina น้อยกว่า 350 นะครับผมก็ค่อนข้างที่ยากที่จะเอาชนะได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะฝึกนะฮะเราควรที่จะเน้น stamina ควบคู่ไปกับการฝึกค่า speed นะฮะ ทางด้านพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์นะครับผมหากเรามีพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่เป็นสาย stamina เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นมากนะครับ และสำหรับ stat ของ Teio ที่ผมนำมาลงนี้นะฮะด้วยความที่ว่าผมไม่มี Teio ตัวใหม่นี้นะครับผมจึงได้ทำการเอา ID ของเพื่อนที่มีนะฮะมาทำการลองปั้นดูนะครับ แต่เผอิญว่าชุดการ์ด support ของเพื่อนผมที่มีให้ใช้นะครับผมอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงกับชุดการ์ด support ของเพื่อนผมนี้นะฮะคือมีใบดีๆให้ผมใช้นะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้ทำการ up level นะฮะแล้วก็เงินที่จะไว้ใช้อัพเนี่ยก็ไม่มีอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ด support ที่ผมจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้กับ Teio ตัวใหม่นี้นะฮะจึงกลายเป็นว่า ใช้แบบตามมีตามเกิดเอานะครับ คราวนี้นะครับผมเราก็จะมาดูการ์ด support ที่ควรที่จะใช้กับ Teio กันนะฮะ โดยเราจะทำการฝึกเน้นค่า speed และก็ค่า stamina นะครับผม ดังนั้นเนี่ยการ์ด support ที่แนะนำนะฮะก็คือคีตาซันแบ็กตัว top สาย speed ในยุคปัจจุบันนี้นะครับผม สำหรับอีกใบที่น่าใช้เลยก็คือการ์ดอีเวนต์อย่าง Special Week นะฮะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะมี skill สนับสนุนสายม้านำอยู่เยอะนะครับ ส่วนทางด้านการ์ดสาย stamina นะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือเมจิโร่แม็กควีนและก็ไรชาวเวอร์ซึ่งเป็นการ์ดแจกทั้งคู่เลยนะครับผมทั้ง2ใบนี้นะฮะก็จะมี skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำอยู่หลาย skill เลยนะครับ แต่นะครับผมด้วยความที่ว่าการฝึกค่า power นะฮะก็จะสามารถไปดึงค่า stamina ขึ้นมาด้วยกันได้ด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วนะฮะการเลือกใช้การ์ด support สาย power จึงเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ โดยการ์ด support สาย power ที่อยากแนะนำนะฮะก็คือ Vodka และก็ El Canon Plaza นะครับ ซึ่งทั้ง2ใบนี้นะฮะก็จะมี skill อัตราเร่งอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับ Tokai Teio ตัวใหม่นี้เลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับ skill ที่เทโอตัวใหม่นี้มีนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมเราก็จะมาดูทางด้าน skill ของ Tokai Teio ตัวใหม่กันบ้างนะครับ โดย skill แรกนี้นะครับผมก็จะเป็น skill ประจำตัวนะครับ โดย skill นี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือต้องทำการไล่กวดคู่ต่อสู้ในช่วงทางตรงสุดท้ายนะฮะจะทำการเพิ่มความเร็วมากขึ้น ซึ่ง skill นี้เนี่ยถ้าเกิดในกรณีเทโอของเรานำนะฮะก็จะไม่ติดนั่นเองนะครับ skill ที่2นั้นนะครับผมจะเป็น skill กลุ่มความสามารถ โดยถ้าเกิดหากม้าของเรานะฮะทำการแข่งขันในฤดูใบไม้ผลินะครับผมความสามารถของม้าของเราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ skill นี้นะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Tokai Teio จนถึงเลเวลที่ 2 นั่นเองครับ skill อันถัดมานะฮะจะเป็น skill Position Sense ซึ่งเป็น skill ที่เอาไว้ใช้แย่งตำแหน่งที่ดีที่สุดในช่วงต้นนั่นเองครับเป็น skill ที่ดีมากๆ skill หนึ่งเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมเองก็ชอบใช้อยู่เหมือนกันนะครับ skill อันถัดมาเนี่ยจะเป็น skill กลุ่มฟื้นฟู โดยที่จะทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะครับเมื่อทำการโยกซ้ายโยกขวานะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill กลุ่มวิ่งระยะกลางนะฮะ สำหรับ skill อันถัดมานี้นะครับผมก็จะเป็น rare skill และเป็น skill ขั้นสูงกว่าของ skill ก่อนหน้านะครับผมโดยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Tokai Teio จนถึงเลเวลที่ 5 นะครับ สำหรับ skill อันนี้นะฮะก็จะเป็น skill กลุ่มฟื้นฟูเช่นกันนะครับผลของ skill เนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่มพลังกายเมื่อเข้าสู่ในช่วงทางโค้งนะฮะ โดย skill นี้เนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Tokai Teio จนถึงเลเวลที่ 4 นะครับ สำหรับ skill อันถัดมาก็ยังคงเป็น skill กลุ่มฟื้นฟูนะครับผมโดย skill นี้นะฮะจะทำการส่งผลเมื่อเข้าในช่วงกลางของการแข่งขันนะฮะจะทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนั่นเองครับ สำหรับ skill นี้นะฮะจะทำการสนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับ และสำหรับ skill อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น rare skill ซึ่งเป็น skill ขั้นสูงกว่าของ skill ก่อนหน้านะครับ โดย skill นี้นะฮะเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Tokai Teio จนถึงเลเวลที่ 3 นะครับ จาก skill ทั้งหมดของ Tokai Teio ตัวใหม่นี้นะฮะก็จะสามารถเห็นได้ว่า Tokai Teio ตัวนี้นะครับผมเต็มไปด้วย skill กลุ่มฟื้นฟูเลย ดังนั้นนะครับผมจึงไม่มี skill อัตราเร่งไว้ให้ใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการ support เพื่อที่จะให้มี skill ใช้งานในการเร่งความเร็วจึงค่อนข้างจำเป็นมากสำหรับ Tokai Teio ตัวนี้นะครับผม และ skill ประจำตัวของเทโอนะฮะก็ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องทำการไล่ตามคู่ต่อสู้ในช่วงทางตรงนะฮะซึ่งนั่นก็คือใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะฮะโอกาสที่จะไล่ไม่ทันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะให้พูดไปแล้วนะฮะสำหรับท่าไม้ตายของ Tokai Teio ตัวใหม่นี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับของเมจิโร่แม็กควีนตัวใหม่นะฮะซึ่งนั่นก็คือมีเหมือนไม่มีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสำหรับ skill ของ Tokai Teio เนี่ยจะดีกว่าของเมจิโร่แม็กควีนตรงที่ว่าสามารถที่จะมีโอกาสได้เห็นบ่อยกว่าของแม็กควีนนั่นเองนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่จะทำการปั้น Tokai Teio New Costume ตัวนี้นะครับผม ก่อนจากกันถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนั้นยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆผ่านทาง Facebook ได้อีกด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ